EP สี่สิบเก้า จุดเริ่มต้น มหาวิทยาลัยหัวเฉียว หลังจากที่คุณกอบชัยได้รับตำแหน่งใหญ่ทั้งประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลหัวเฉียว และเลขาธิการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ตามหลักการบริหารที่ดี หากไม่ต้องการแก้ปัญหาด้วยการเผชิญหน้าก็ต้องใช้วิธีสร้างกรอบ สร้างระบบที่รัดกุมขึ้นมาควบคุม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหา คุณกอบชัยนำระบบการบริหารงานสมัยใหม่เข้ามาใช้เริ่มตั้งแต่การจัดแผนผังองค์กร จัดอัตรากำลังคน กำหนดอำนาจหน้าที่ของบุคลากร จัดวางบุคลากรให้เหมาะกับงานในแต่ละตำแหน่ง และท้ายสุดนำระบบการตรวจสอบบัญชีที่ใช้กับภาคธุรกิจมาใช้กับปอเต็กตึ๊ง โดยดึงผู้ชำนาญงานด้านนี้เข้ามาเป็นการเฉพาะ ได้ผลดีเกินคาด งานดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการป้องกันการรั่วไหลอย่างได้ผล ปอเต็กตึ๊งคนเยอะผมยอมรับว่าต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณเข้ามาเป็นสิ่งที่หนักใจและเหนื่อยมาก คุณกอบชัยคร่ำเคร่งอยู่กับตำแหน่งเลขาธิการมูลนิธิปอเต็กตึ๊งอยู่ถึง แปด ปีเต็ม กระทั่งล้มป่วยครั้งใหญ่ ว่ากันด้วยว่านอกจากความเอาจริงเอาจังกับหน้าที่การงานในซีคอนจนเป็นเหตุให้ต้องล้มป่วย ภาระหน้าที่กับปอเต็กตึ๊งและหัวเฉียวที่หนักหน่วงไม่แพ้กันก็น่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของความเจ็บป่วยครั้งนั้นเช่นกัน คุณกอบชัยหยุดงานด้านการกุศลเพื่อบินไปรักษาตัวในต่างประเทศพักใหญ่ ผลจากการเจ็บป่วยครั้งร้ายแรงที่สุดในชีวิตทำให้คุณกอบชัยต้องเว้นวรรคจากงานการกุศลที่ตัวเองรักไปหนึ่งปีเต็มๆ คงเหลือเพียงตำแหน่งเลขาธิการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งอย่างเดียว ส่วนงานในโรงพยาบาลหัวเฉียวได้ยุติบทบาทลง แต่เมื่อสุขภาพกลับมาแข็งแรงดังเดิม คุณกอบชัยก็ไม่วายกลับมาร่วมงานกับปอเต็กตึ๊งและหัวเฉียวอีกครั้ง พอหายดีผมก็กลับมาทำงานในฐานะกรรมการของหัวเฉียวอีก จากนั้นไม่นานก็เป็นประธานกรรมการบริหารของโรงพยาบาลอีกครั้ง เช่นเดียวกับปอเต็กตึ๊งที่กลับเข้าไปสานต่องานเลขาธิการให้กับมูลนิธิ เป็นห้วงเวลาเดียวกับที่เจ้าสัวอุเทน ประธานใหญ่ของปอเต็กตึ๊งมีความต้องการแน่วแน่ ผลักดันวิทยาลัยหัวเฉียวให้เป็นมหาวิทยาลัยให้ได้ จากที่เคยมีประวัติความเป็นมาเป็นแค่โรงเรียนผดุงครรภ์หัวเฉียว ถูกยกระดับให้เป็นวิทยาลัยพยาบาล จากนั้นถึงได้เปิดสอนแผนกสังคมสงเคราะห์ เมื่อเห็นว่าประเทศไทยกำลังขาดแคลนบุคลากรด้านนี้ แต่ฝันของเจ้าสัวอุเทนเตชะไพบูลย์ไปไกลกว่านั้น คุณอุเทน หวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าหัวเฉียวน่าจะถูกยกระดับให้เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อขยายขอบข่ายการศึกษาได้กว้างขวางขึ้น วันหนึ่งหัวเฉียวจะเปิดสอนทั้งคณะแพทยศาสตร์และคณะอื่นๆอีกมากมาย มีการปรึกษาพูดคุยในหมู่กรรมการของปอเต็กตึ๊งถึงเรื่องนี้บ่อยครั้ง คุณกอบชัยเป็นผู้หนึ่งที่คัดค้านแนวคิดนี้ ช่วงปลายๆที่ผมยังเป็นเลขาธิการมูลนิธิ คุณอุเทนเสนอแนวคิดนี้ขึ้นมา ผมเองพูดในที่ประชุมตรงๆว่าเป็นความคิดที่ดี แต่คงทำกันไม่ไหว เพราะกรรมการทุกคนมีภาระหน้าที่มากที่สำคัญ การสร้างมหาวิทยาลัยขึ้นมาสักแห่งต้องใช้เงินเป็นพันล้าน แต่คุณอุเทนมีความคิดแน่วแน่มาก ถัดมาไม่นานเมื่อคุณกอบชัยหายเจ็บป่วย ขณะที่โครงการซีคอนสแควร์เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เจ้าสัวอุเทนร้องขอให้คุณกอบชัยร่วมผลักดันโครงการนี้อีกครั้ง โดยขอให้เป็นผู้ดูแลงานออกแบบและก่อสร้างมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ที่ริมถนนบางนาตราด เพราะสามารถระดมทุนได้กว่า หนึ่งพัน ล้าน พอที่จะก่อสร้างมหาวิทยาลัยหัวเฉียวได้แล้ว เจ้าสัวอุเทนหว่านล้อมอยู่พักใหญ่จนคุณกอบชัยใจอ่อน โดยรับบทบาทเป็นผู้ดูแลงานออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างให้ ข้อแม้ของคุณกอบชัยมีเพียงประการเดียวคือ หากต้องการให้รับงานชิ้นนี้ เจ้าตัวก็ขอลาออกจากเลขาธิการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง เหตุผลของคุณกอบชัยคือ ถ้าทำงานทั้งสองหน้าที่คงไม่สามารถผลักดันธุรกิจส่วนตัวคือซีคอนสแควร์ควบคู่ไปกับงานการกุศลอย่างป่อเต็กตึ๊งไหว สามารถติดตาม อี พี ต่อไปได้ทุกวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกา
ซีคอน หกทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้